เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ อย่างที่ได้เคยเรียนไปแล้วนะครับ ทีวีกำลังจะเปลี่ยนผ่านสู่ระบบดิจิทัล
ครับ
แล้วเขาก็แบ่งเป็นประเภทว่าประเภทธุรกิจ 24 ช่อง ตอนนี้ประมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ในพื้นที่หลายพื้นที่ก็รับทีวีดิจิตอลภาคพื้นได้แล้ว
ฮะ
รวมถึงดาวเทียมก็รับได้แล้วนะครับ ก็จะมีประเภทสาธารณะอีก 12 ช่อง ซึ่งกำลังจะมีออกมาต่อไปนะครับ และจากนั้นก็จะมีทีวีดิจิตอลชุมชนอีก 12 ช่องนะครับ ทางมูลนิธิสื่อสร้างสุขครับได้ มองการเอาไว้ว่าเราน่าจะเตรียมชาวบ้านชุมชนสำหรับการเตรียมความพร้อมในการรับทีวีดิจิตอลชุมชนนี้นะครับ
ครับ
ก็เลยได้มีการลงพื้นที่จัดประชุมใหญ่ไปนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 30 เดือนพฤษภาแล้วหลังจากนั้นก็ลงพื้นที่ของคำน้ำแซบซึ่งนำเสนอข่าวมาอย่างต่อเนื่อง
ฮะ
คราวนี้ก็ลงพื้นที่ของเทศบาลตำบลธาตุครับ
อ่า
ก็ได้เข้ามาพูดคุยกันคุณนพพรก็มาร่วมสังเกตการณ์ด้วยนะครับ
ครับ
มาร่วมให้ความเห็นกับชาวบ้านด้วย ที่นี่นี่นะครับก็จัดที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบัววัดตำบลบัว บ้านบัววัดนะครับตำบลธาตุอำเภอวารินชำราบ เป็นการคุยกับชาวบ้านให้ร่วมกันในการมีส่วนร่วมในการผลิตสื่อทีวีดิจิตอลชุมชนนะครับ มีชาวบ้านมีนักเรียนมีเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลธาตุเข้าร่วมอบรมกว่า
ครับ
60 คน ที่นี่เขามีของดีเยอะนะ
อืม
มีกระติบข้าวมีทอเสื่อมีจักสานมีบ่อน้ำโบราณด้วยนี่คุณนพพรสนใจมาก
ฮะ นั่น ครับ
บ่อน้ำโบราณนะครับ มีผ้ากาบบัว มีการปลูกพืชผลทางการเกษตรอะไรต่างๆนะครับท่านแต่ละกลุ่มก็มาแสดงความคิดเห็นกัน แล้วก็มาร่วมกันว่าเราจะมีส่วนร่วมกับทีวี หลายคนก็อยากที่จะถ่ายทำเป็นตัดต่อเป็น
อ่า
นะครับ ทางมูลนิธิก็มีการจัดการอบรมให้นะครับแล้วตอนนี้ก็กำลังลงพื้นที่
ครับ นั่น
ในการที่จะผลิตงานต่างๆ ที่ชุมชนอยากได้นะฮะ
ครับ
สะท้อนออกมา มีโอกาสอาจจะได้มาเปิดในรายการนี้ด้วยนะครับ
ครับ
นั่นก็เป็นงานของทาง มูลนิธิสื่อสร้างสุขนะครับ ร่วมกับเทศบาลตำบลธาตุครับ
ครับผม